รู้จัก ความเจริญ
ครับๆ
รู้จักใช้ชีวิต
อืม
ว่าชีวิตยังไง ใช้ไปแล้วมันเจริญมันดีใช้ยังไงมันไม่เจริญ
อืม
มันไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นครับเราเรียกว่าบรมครูครับคือ
ใครครับ
พระศาสดาครับ
โอ้ พระศาสดา
ครับถ้าเป็นชาวพุทธก็คือพระพุทธเจ้าครับ
อ๋อ แสดงว่าพระศาสดานี่หมายถึงทุกลัทธิ ทุกศาสนา
พระศาสดา ครับพระศาสดาแต่นี่เราเป็นบรมศาสดาครับ
อ๋อ อ๋อ ครับๆ
เป็น
ๆ
ศาสดาของศาสดาครับ
อ๋อ ศาสดาเอกของโลก
ใช่ถูกต้องแล้ว
อ๋อ
ดังนั้นวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันครูครับ
ครับ
นั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าครูนั้นมีอยู่สามระดับครับครูคนแรกคือพ่อแม่เราสอนให้เรารู้จักทำมาหากินรู้รู้จักใส่เสื้อผ้ารู้จักกินครับเวลาป่วยไม่สบายพ่อแม่ก็สอนให้รู้จักกินยา
อืม ครับ อืม
เวลาหนาวพ่อแม่ก็สอนให้เรารู้จักใส่เสื้อผ้า
ครับ
ครับนี่เวลาเราปวดท้องปวดอะไรเรารู้จักทำ สรีรกิจสรีรกิจก็คือว่าการเข้าห้องน้ำห้องน้ำนะครับครูคนแรกคือพ่อแม่ครูที่สองคือครูที่อยู่ที่โรงเรียน
ครับ อา ๆ ครับๆอ๋อ
สอนศิลปวิทยา และ ครูคนที่เราลืมไม่ได้คือบรมครูครับสอนให้เรารู้ดีรู้ชั่ว
พระศาสดา
ครับพระศาสดา
เอ๊ะ อยากถามว่า ครูกับอาจารย์นี่เหมือนกันไหมครับ?
ครูนี้
อืม
เขาจะใช้ในความหมาย ที่ว่าครูนี่แปลว่าหนักครับ
อืม ครุใช่ไหมอาจารย์?
หนักครับหนักแปลว่าหนักแน่นในหน้าที่
อ๋อ ครับ
หนักแน่นในอารมณ์ ครูนี่จะต้องมีขันติธรรมสูง
อ๋อ
ต้องหนักแน่นในคุณธรรมมันจะมี
ครู ครับ
คุณธรรมสำหรับครูอยู่ครับเขาเรียกว่าครู
โอ้ มีคุณธรรมสำหรับครูด้วย
ส่วนอาจารย์นั่นน่ะ
อา
อ่าเป็นแบบอย่างในด้านความประพฤติเรียกว่าอาจารย์
อ๋อ
แต่
อ้าวถ้างั้นก็แสดงว่า ในระดับประถม มัธยม เรียกว่าครู ในระดับมหาวิทยาลัยเรียกว่าอาจารย์
โอ้อันนั้นเป็นการนำคำมาใช้ครับก็คือในความหมายภาษาไทยเราเนี่ยครูเราจะใช้กับครูตามโรงเรียน
ครับ อืม
ประถมมัธยม แต่ถ้าเป็น ในมหาลัยแล้วเรียกว่า อาจารย์
อา
อันนี้คือการนำไปใช้ แต่ความหมายเดิมของมันคือครูแปลว่าผู้หนักหนักอะไร
อา
หนักแน่นในคุณธรรมของความเป็นครู
แล้วที่อยู่ในวัดนี่เขาเรียกว่าครู หรือว่าเรียกว่าอาจารย์ดี
ก็
เรียกว่า พระครูหรือว่าพระอาจารย์เพราะมันมีทั้งพระครู
ก็
มีทั้งพระอาจารย์
อ๋อบางท่านเป็นทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์ครับ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับ
บางท่านควบ สอง ตำแหน่งเลย
ใช่ใช่ใช่อาจารย์เนี่ยจะเน้นไปด้านแบบอย่างที่เป็นความประพฤติครับ
อืม อา ครับ
ครับแต่ว่าเราก็นำไปใช้
อา
ในภาษาไทยก็ไปใช้ในความหมายที่ว่าเป็นผู้สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยระดับสูงระดับอุดมศึกษาเราจะเรียกอาจารย์
ครับ แล้วทีนี้พอมาถึง กล่าวถึงครูแล้ว มาถึงหน้าที่ของ ของเอ่อ
อันดับแรกเราต้องครูก่อนครับ
ของครูใช่ไหมครับ
ครับ
หน้าที่ของครู
เพราะ ครูเนี่ย คือผู้ใหญ่ จะต้องทำหน้าที่
อา ครับ
ให้หนักแน่น
อา
ในความเป็นครู
เขาบอกว่า หนึ่ง คือแนะนำให้เป็นคนดี
ถูกต้องเลยครับ
แนะนำยังไงให้เป็นคนดี คนดีคือคนยังไง
ถ้าแนะนำในทางไม่ดี
อา ครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นครูไม่มีคุณธรรมความเป็นครูเป็นครูไม่ได้
อ้าวแล้ว แล้วอะไรคือความดีล่ะครับทีนี้
ความดีคือสิ่งที่ทำแล้ว
อา
ประเสริฐ ไม่เบียดตนไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นตนเองก็ไม่เบียดเบียนและก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นความดีในความหมายที่เป็นความดีจริงๆก็คือไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนผู้อื่น
อา ครับ อืม แล้วทีนี้
บางทีมันดีแต่สำหรับตน
ครับ อา
แต่ไม่ดีสำหรับผู้อื่น
เขาบอกว่า
ก็ไม่เรียกว่าความดี
แนะนำให้เป็นคนดี ก็คือให้ทำความดี เป็นคนดีนี่เป็นยังไงครับ?
เป็นคนดีก็คือว่า
อา
ไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
อ๋อ นี่คือคนดี
ใช่
สมมุติผมไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่ผมไปยืน
แต่เราเดือดร้อนไหมครับ
เราก็ไม่เดือดร้อน แต่ว่า มันเป็นการผิดชนิดที่ว่า มันไม่เข้ากฎ คนอื่นเขาก็ไม่เดือดร้อน เราก็ไม่เดือดร้อน แต่ว่ามันอยู่นอกกฎ อย่างงี้ได้ไหม
โอ้ครับ
อา
คนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเองก็ไม่เดือดร้อนมันจะผิดได้ยังไงครับมันก็เป็นเรื่องดีสิครับ
ครับ ครับ อ๋อ เป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ?
ใช่อันข้อหนึ่งก็คือหน้าที่ของครูคือ
อาครับ
สอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี
อา ทีนี้มาถึงข้อที่ สอง ข้อ ท ที่สองที่ว่า
คนที่สองคืออะไรครับ
สอนให้รู้ศิลปวิทยาอย่างแจ่มแจ้ง
ถูกต้องเลย